ในวันนี้นะครับ เช้าแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราจะอ้อยอ้อยโอ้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 โหอะไรนี่อ๋อมัน มันได้กลิ่นเนื้อแน่เลย ไอ้ย่า ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ทำไงดีเนี่ย กราบสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ ImARM Tv กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและวันนี้นะครับผมคุณอยู่ใน Mini World Block Art นะครับผมของ ImARM Tv นะครับผมและคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาทำการเอาชีวิตรอดนะครับใน โอ้เสียงหาย ใน Mini World Block Art กันนะครับผมซึ่ง Mini World Block Art เนี่ยเป็นเกมหนึ่งที่ผมชอบเล่นมากๆเลยนะครับผม แล้ว มันจริงๆแล้วเกมสไตล์เนี้ยมันเป็นเกมหนึ่งที่ผมเอาไว้เล่น คลายเครียดนะครับแล้วก็ชอบมานานแล้วตั้งแต่ Minecraft แล้วนะครับผมแต่ว่า Mini World Block Art เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ คือมันมันภาพสวยนะครับแล้วก็ตั้งแต่ที่ เล่นมานะครับผม patch นี้นะครับหรือภาคนี้นะครับของของ Mini World Block Art เนี่ยโคตรเสมือนจริงเลยนะครับผมการทำอะไรก็เหมือนกับการใช้ชีวิตจริงๆเลยนั่นเองนะ เออมันแบบสนุกมากนะครับก็เลยมาทำคลิปวิดีโอกันนะครับผมอันดับแรกนะครับในการเอาชีวิตรอดหนึ่งวันไม่ใช่หนึ่งวันสิเอาชีวิตรอดวันแรกนะครับผมเป็นอะไรที่ค่ำคืนที่แบบแสนยาวนานมากเลยนะถ้าเราแบบไม่มีเตียงตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ ไม่ แบบมันต้องใช้ แบบว่าในการสู้ monster อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีอะไรที่แบบโห ยุ่งยากมากเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ย มัน เนี่ยมัน มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับผมก็เออเป็นหลอดสีส้มนะตรงนี้นะครับผมแล้วก็เขาให้เวลาประมาณยี่สิบนาทีในการเอาชีวิตรอดหนึ่ง วันแรกนะครับผมว่าทำไมผมพูดหนึ่งวันตลอดเลยเอาชีวิตรอดวันแรกนะครับผม ก็คือเป็น skill แบบเหมือนแบบ skill เด็กใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผมเออมันก็ทำให้เราแบบมีความแข็งแกร่งนะลองดูดิ มันบอกอะไรไหมเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยครับเมื่อ นะครับเป็นของขวัญเริ่มต้นนะครับผมเมื่อตัวละครอยู่ในสถานะ นะครับผมฟื้นฟูความแข็งแรงทั้งหมดอัตราการ ฟื้นฟูความแข็งแรงจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือมันเป็นเหมือน skill เด็กใหม่ให้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีอะไรประมาณนี้นะครับให้เราแบบรีบสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมก็มีหินนะเออเราจะทำขวานยังไงนะ โอเคเดี๋ยวเราต้องเก็บหินอันนี้ก่อนแล้วก็ เออ เก็บหินสักสิบก้อนนะครับผมประมาณนี้ เพื่อเอาไว้ทำพวกอีเทอร์หินด้วยนะครับ เนี่ยเราทุบใบไม้นะครับ เราก็จะได้กิ่งไม้มา แล้วก็ได้เศษพวกใบไม้ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้เนาะ ถ้าเราใช้มือทุบเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ ใบไม้นะครับ แต่ว่าเราทุบหญ้าเนี่ยนะครับผม เราก็จะได้แบบวัชพืชนะครับกำมืออะไรเงี้ย เหมือนกับเด็ดหญ้าทีละ สิบอัน ยี่สิบอัน แล้วเราจะได้วัชพืชกำมือนะครับ ประมาณนี้ เออ ตอนนี้เราได้หินมีคมแปดอันนะครับผม เราจะคราฟ ขวานนะครับผม ก็คือขวานเนี่ย จะใช้ไม้ท่อนไม้นะครับ สามอันนะครับผม แล้วก็ หินมีคมสามอัน เราจะได้ขวานหนึ่งอัน แล้วก็อีเตอร์หินนะครับผม ก็ใช้เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าใช้ หินมีคมห้าอันนั่นเองนะครับผม โอเค ใช้เราหาได้ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็จะได้ขวานมา ฟึบ ลองทุบดิ โอ้โห เร็วกว่ามือเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ นี่ครับผม เราก็จะได้พวกเศษใบไม้มาด้วยนะครับ พอเราใช้ขวานทุบเนี่ย เออ มันก็ดีนะครับ การทุบใบไม้นะครับของ Mini World เนี่ย มันก็แบบ เป็นอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนซะเหลือเกินนะครับ เพราะว่ามันมีกิ่งไม้ด้วยนะ แต่ว่าเราอยู่ในไบโอมที่มันเป็นแบบป่าไม้แดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับผม เราต้นข้าวนี้เราก็ หาง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันโชว์ให้เห็นเลยนะว่ามีต้นข้าวแบบ ต้นข้าวสาลีแบบนี้ให้เราเห็นเลยนะครับผม ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปหา monster นะครับ หรือหาสัตว์นะครับ เพื่อเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นอาหารนะ เออ เพราะว่า อุ๊ย เราได้มันฝรั่ง เพราะว่าสิ่งที่มันจะ ใช้ต่อไปนี้นะครับ เพราะมันจะต้อง ใช้อาหารค่อนข้างเยอะนะครับผม เออ ไก่ไปไหนเนี่ย ไก่ไปไหน ไก่กุ๊ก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  ไม่เจอนะครับผม ไม่เจอไก่เลยนะครับ เห็ดนะครับผม เก็บนะครับ ไก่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  ไม่เจอไก่นะครับ เจอแต่แกะนะครับผม แล้วสิ่งที่ Mini World Block Art ตอนนี้ พัฒนามานะครับ คือในระบบของการ เอาเนื้อแกะ โอเค ในการที่เราเล่นนะครับผม เราทุบหรือเรา ทำการฆ่าเนื้อฆ่าแกะนะครับผม เราก็จะไม่ได้ขนแกะอีกต่อไปนั่นเองนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ เอ้ย ทำไมเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกับว่าเรา เราจะต้องตัดขนแกะนะครับผม เพื่อที่จะ ได้ขนแกะมันนั่นเองนะครับผมมันก็เหมือนจริงเหมือนจริงมากเลยนะครับ ในการเล่น Mini World เนี่ย คือหลายๆอย่างมันแบบโคตรเหมือนจริงอะ ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาพัฒนาเกมนี้มาแบบให้เราใช้ชีวิตกับมันได้นานขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ แต่ที่เรามองหาเราไม่เจอไก่เลยสักตัวนะครับผม มันจะลำบากเราละสิ นั่นไงครับ มืดแล้วนะครับผม ขอดูซิว่าเราจะได้อะไร มาเป็น โอ้ เราได้สนับแข้งเพชร เรายังไม่อยากได้ตอนนี้นะครับ แต่เราจะต้อง นั่นนั่นเสียงไก่อยู่ไหน เสียงไก่อยู่นี่ครับ โอ้โห มืดแล้วนะครับ เราก็เพิ่งเจอเนื้อไก่นั่นเองนะ อืม เอาเดินหายไปไหนนี่ อยู่ไหนจ๊ะ โอเค ได้น่องไก่มาหนึ่งอันนะครับผม แล้วจากนั้นไก่ก็หายไปอีกแล้ว คือตอนนี้ไบโอมนี้นะครับผมมันแบบ เหมือนผมติดอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งมันอันตรายมากเลยนะ กับ กับช่วงเวลานี้นะครับผม มันจะมี monster อยู่เห็นไหมครับ monster ตัวนี้หลบก่อนครับ เราก็ไปสู้กับ monster ก่อน เออนะครับ โอ้ย ดำน้ำไป เออ โอ้โห โอ้ย ขวานแตก อุ้ย มัน โห มันแค่ มันไอ้นี่ได้วะ หนีก่อน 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 เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย โอ้ย ผมว่าผมติดอยู่ในเกาะแล้วนะครับ อะไรนี่ อะไรครับเนี่ย ขวานเราก็สร้างมาเยอะแล้วนะ เออ นี่นะครับผม โอเค มืดจัง โอเค โอ้โห เอายังไงกันดีล่ะครับ หนีครับ วิ่งหนีครับ โอ้ โห พลังกำลังก็จะหมดนะครับผม โอ้ย อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่ง โอเค ผมว่าผมจะขุดหลุมฝังตัวเองอยู่ในนี้หรือเปล่า เอ้ยอย่าเพิ่งมา เอ้ยโออ๋อ โอเคมี monster อยู่ตรงนี้นะครับ เอาอย่างนี้ผมสร้างบ้านอยู่ <laughs> ตรงนี้แล้วกัน นะครับผม เอ่อขุดแถวๆนี้แล้วกันนะครับ สร้างอันนี้ก่อนพั่วนะครับผม หนึ่งอันตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้หินเราก็ หมดแล้วนะครับผมหินมีคมของเราหมดแล้วเหลืออยู่สองชิ้นนะครับ ไม่เป็นไรผมว่าผม สร้างบ้านตรงนี้แล้วกันนะครับ ค่ำคืนอันแสนแบบ น่ากลัวนะครับผมก็ มาถึง แต่ว่าเรากำลังจะหิวนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ เอาเป็นที่พักชั่วคราวแล้วกันนะตรงนี้ เอาไปทุบไอ้นี่ออกซะสิ โอเคไฟติดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมเราเราจะสร้างบ้านตรงนี้นะ เราขุดหินตรงนี้ก่อน แต่แต่ โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ปิดตรงนี้นิดนึงไม่สวยนะครับ ประมาณนี้เราจะสร้างบ้านก่อนประมาณสักสามคูณสามนะครับเอาไว้แบบเก็บของอะไรสักเล็กน้อยก่อนสัก ระยะหนึ่งนะครับผมก่อนที่เราจะ ไป ผจญภัยกัน อีกนะครับผม โอเคเราได้บ้านแล้วเราก็ปิดประตูก่อนนะครับนี่คือประตูของเรานะครับผมมืดมากเลยทีนี้พอปิดประตูไปแล้วเปิดไฟ นะครับผมทุบก่อนสามคูณสามนี่หนึ่งสอง โอเค เราก็จะได้หินมา ไว้ทำเตานั่นเองนะครับผม การเอาชีวิตรอดหนึ่งวันนี้โหเป็นอะไรที่แบบยากมากๆเลยนะครับผม เพราะว่า เราเนี่ยต้องหาวัตถุดิบหาทรัพยากรเพื่อที่เราจะแบบมาอยู่รอดให้มัน รอดได้นะครับผมสิ่งที่เราจะต้องทำ นะครับผมณตอนนี้นะครับเราก็จะทำนี่เลยครับ ใช้ไม้นะครับแล้วก็ใช้ ก้อนหินนะครับผม ในการคราฟกอง กองไฟนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับเตาหลอม แล้วก็หม้อนะครับผม เออประมาณนี้ซึ่งผมจะทำแบบนี้ก่อนเลย แล้วก็เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้วางไว้อย่างนี้ นะครับ เหมือนข้างนอกมีการแบบต่อสู้กันนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าอะไรยังไง แล้วเรากำลังจะย่างเนื้อนั่นเองนะครับผม ย่างเนื้อวิธีการทำก็แบบนี้เลย แล้วก็แบบนี้เลยนะครับผม เอาไฟจุด แล้วก็เอานี้วาง เอาอันนี้ เอาอันนี้ เอาเนื้อไก่วาง ได้อีกไหม ได้ประมาณห้าอันนะครับผม โอเค แล้วก็จากนั้นหล่อนะครับผม สิ่งที่เราจะได้นะครับ เราก็ได้เนื้อย่างอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบมันเหมือนแบบเราตั้งแคมป์อยู่ในป่าอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ คือมันสะดวกมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ดูนะครับ เอาวางไว้ตรงนี้ มันจะทำอะไรได้ไหม ครับไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้จุดไฟใช่ไหมจะคราฟได้ไหมเนี่ย คราฟไม่ได้นะครับผม โอเค เราจะต้องทำยังไงต่อดีนะ โอเค โอเคครับ สิ่งที่เราได้นะครับ เราก็จะได้เนื้อย่างมาแล้วนั่นเองนะครับผม เราก็จะย่างต่อนะครับผม เออ มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนจริงมากๆเลยนะครับผม โอเค ย่างอีกนะครับ ตอนนี้เรามีข้าวนะครับ อยู่เจ็ดอันนะครับ สิ่งเนี้ยเรายังไม่ได้ทำนั่นเองนะครับ เรายังจะไม่ทำขนมปังนะ ขนมปังก็จะทำจากข้าวนั่นเองนะครับผม แต่ว่าเราจะทำนี่ก่อนเลย ตัวนี้นะครับ เราจะทำท่อนไม้ แล้วก็ทำ เขาเรียกอะไรนะ จอบหินนะครับ เพื่อเราจะทำฟาร์มในอนาคตนั่นเองนะครับผม เอาชีวิตรอดวันแรกนะครับ ก็แบบมีอะไรที่แบบท้าทายมากเลยนะ คือนอกบ้านตอนนี้มัน มันมีแบบ monster เยอะนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เรากำลังหิวมากๆเลยนะครับผม ก็ขอกินข้าวเล็กน้อยนะครับผม มันไม่ได้หิวหรอก มันเป็นแบบกล้ามอ่ะ มันเป็นเหมือนกับพลังกล้ามเนื้ออะไรประมาณนี้นะครับผม พาแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราจะ อ้อย อ้อย โอ้ย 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 โอ้โห อะไรเนี่ย อ๋อ มัน มันได้กลิ่นเนื้อแน่เลย ไอ้ย่า ตายแล้ว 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 ทำไงดีเนี่ย มา เข้ามา เข้ามา จะฆ่าให้หมดเลย โอ้ย ขอก่อน ขอก่อน โอ้โห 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 มันเยอะอะไรอย่างนี้วะ เฮ้ย มันชอบกองไฟกันเหรอเนี่ย โอ้โห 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 โอเคนะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม วันนี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ